สวัสดีค่ะเอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะรายการ ต่อไป รายการต่อไป กล้วยค่ะ กล้วย กล้วยพี่ขอทิชชู่สักตอนหนึ่งได้ไหม จ้ะ รายการนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการกระโปรงรวม ฮัลโหลค่ะ พี่คะ โทรศัพท์พี่ไม่ได้ยินเลย ทำไมเขาไม่ได้ยินเนาะ น่าจะติด เวลาโฟกลิฟเราอะค่ะกล้วย โอ้ โอ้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 เลียวมาก เราสกปรกได้ แต่กระสอบ แต่ผ้าเราต้องสะอาดแม่แม่ เลียวมาก มาทางนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะกลุ่มออฟฟิศกลุ่มราชการซื้อไปใส่เอง ซื้อไปขายเริ่มต้นธุรกิจมาใหม่งบน้อยๆ 1,000 บาท 1,000 GG แม่ 1,000 จริงๆถุงนี้คือราคา 1,000 บาทจ้าราคา 1,000 บาทจ้าราคา 1,000 บาทจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าตัวนี้เขาเน้นที่จำนวนชิ้นนะแม่ๆนะ25 ตัวเนาะ25 ตัว ราคา 1,000 บาท 25 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการ 40 บาท มาเด้อ มาเด้องานไอทีของเรานะ บริษัทบัคของเราถือฤกษ์ดียามดีนำเข้ามาให้คุณลูกค้าที่มีงบน้อยๆเอาไปลอง เอาไปหาเวลาว่าง เอาไปลองขายดู อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ อยากมีอาชีพเสริม อยากมีรายได้ที่เพิ่มเติม ตัวนี้แม่ๆกระโปรงรวม จะมาเป็นถุงแบบนี้เลย จะมาเป็นถุงแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เน้นที่จำนวนชิ้น 25 ตัว ราคา 1,000 บาท เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกโชว์ทุกตัวนะแม่นะ เดี๋ยวนับตามได้เลยนะ2นะ3 4 5นับตามได้เลยนะแม่แม่นะ เดี๋ยวไร้นี้นะจะไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ที่สมุทรสาครนะคะ คุณลูกค้าค่ะเส้นเอกชัยบางบอนประมาณ 149 ที่บริษัทบัคของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะฝนตกอยู่ คุณลูกค้าค่ะถึงฝนจะตก ฟ้าจะร้องเข้ามาได้เลย ไม่ต้องกลัวสินค้าเปียก เนื่องจากบริษัทบัคของเรา จะเป็นแบบนี้เราไม่ได้ให้คุณลูกค้าไปแบบนี้เลยนะแม่แม่ เราจะให้คุณลูกค้าห่อ จะมีถุงห่อให้อีกชั้น กลัวเปียก กลัวชำรุดได้ด้วย คุณลูกค้าค่ะเข้ามาหน้างานนะไม่ต้องกลัวของเปียก หรือช่วงนี้หน้าฝน คุณลูกค้าค่ะเหนือใต้ออกตกเรากระจายสินค้าทั่วประเทศ หรือต่างประเทศเราส่งหมดไม่ต้องกลัวของเปียก เราห่อให้เหมือนกัน แม่แม่เน้นย้ำนิดนึงนะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะจะมาถุงประมาณแบบนี้ ลองได้ test ได้ sample ได้ในราคา 1,000 บาทจะเป็นกระโปรงรวม ในราคา 1,000 บาทจะเป็นกระโปรงรวม เน้นที่จำนวนชิ้นค่ะแม่ๆค่ะ 25 ตัว ตกต้นทุนต่อตัว 40 บาทนะแม่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูส่งกันนะจ๊ะ ตัวแรก ตัวนี้จะเป็นกระโปรงยีนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จะเป็นกระโปรงยีนสวยเลย อุ้ยเอาใส่ได้พอดี เรื่องไซส์ตัวนี้น่าจะค้านะแม่ๆนะ เพราะว่าเนื่องจากตัวนี้ของเขาเป็นงานรวม ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกา ตัวนี้จะเป็นกระโปรงรวม แล้วก็เป็นเนื้อผ้าเดรนิมค่ะ เป็นกระโปรงยีน ยาวเลยเข่ายาวประมาณ 3 ส่วนแล้วเป็นเนื้อผ้าเดรนิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะใหม่ใหม่แม่ ใหม่มาก ตัวนี้ใหม่สะอาดมาเลยค่ะ สวยๆกันเลย ไปต่อที่กระโปรงยีน แบบไม่สั้นไปไม่ยาวไป เหมือนทรงเอค่ะแม่ ตัวนี้เหมือนทรงเอนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ สียีนเข้มมาก คุณลูกค้า ตัวนี้สียีนเข้ม คุณลูกค้าค่ะอย่ารอช้าค่ะ 1,000 บาทนะแม่ ถุงนี้ในราคา 1,000 บาทป๊าดตัวที่สอง สวยมาก สวยสวยสวย F ได้ F กันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ F ได้ F กันเลย ไปต่อ ด้านหน้ามีเป็นลายปักสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะมีลูกเล่น เป็นปักเลื่อมสวยๆด้านหลังค่ะ ใหม่มากเป็นสียีนฟอก คุณลูกค้าค่ะ ต้นทุน 40 บาท สนใจถุงนี้ F ได้ F กันเลยค่ะ มาไม่เยอะนะ แม่ๆนะ เอวเน้นย้ำนะเออสองถุง กระโปรงตัวนี้มีแค่สองถุงสองถุงจ่ายยอด2,000 บาท เอาได้เอาเลย คุณลูกค้าค่ะ เอาได้เอาเลยแม่ ไปต่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นทรงบานๆนะแม่ๆนะสีสวยอ่ะอู้สียีนเข้มมาก สวยเลยค่ะ เป็นเรนิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นชุดเรนิม เป็นเนื้อผ้าเรนิมขออภัยค่ะ เป็นเนื้อผ้าเรนิมแต่เป็นกระโปรง สวยมาก ไปต่อที่เนื้อผ้าลูกฟูกค่ะ ไปต่อที่เนื้อผ้าลูกฟูกค่ะแม่ เป็นทรงตรง เป็นทรงตรงเอวประมาณไซส์ M ค่ะ ML นะแม่นะ สามารถขยายไซส์ได้1ไซส์ เนื่องจากของเขาเป็นเอว free size ด้านหลัง ด้านหน้าเป็นเอว fix เป็นเนื้อผ้าลูกฟูก ด้านหลังเป็นแหวกขึ้นมาเป็นแฟชั่น คุณลูกค้าค่ะ 1,000 บาทเท่านั้น 1,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจอย่ารอช้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ชอบเอาได้เลยแม่ 1,000 อีหลีพันเดียวพันเดียวซื้อไปใส่เองได้เลย 1,000 บาท 1,000 บาทพันเดียวจริง ๆ ซื้อไปใส่เองหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ลองก่อนก็ได้ เป็นเนื้อผ้าลูกฟูกค่ะแม่ แล้วเอวเป็นเอวแฟชั่น เป็นเอวแฟชั่นแล้วมีเข็มขัดแถมให้ด้วย ตรงนี้มีเข็มขัดแถมให้ด้วยค่ะ เป็นเอวแฟชั่นสวยๆโอ้โหสวยเลยอ่ะ บอกได้คำเดียว 1,000 บาท เราสั่งไปเยอะมาก มีแค่2ถุง มีแค่2ถุงงบน้อยมาทางนี้ ลูกค้าท่านไหนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจเอาไม้ใหม่เนาะคุณพี่ ไม้ใหม่ใหม่สะอาดมาก สีเหลืองค่ะ ด้านหลังเป็นเอวยางยืดค่ะแม่ดูค่ะ อันนี้ด้านหน้านะแล้วด้านหน้าของเขามีเป็นแหวกด้านหน้าเป็นทรงกิ๊บเก๋แฟชั่นสีเหลืองทรงตรงค่ะคุณลูกค้าขาไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะเป็น free size ก็ว่าได้สำหรับตัวนี้เป็นเนื้อผ้าลูกฟูกค่ะแม่สีสวยไปต่อค่ะนี่ น่ารักน่ารักเป็นทรงวินเทจนะคะวินเทจแบบนี้ก็มา ด้านหลังเป็นซิป สีสวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้าลูกฟูกนะจ๊ะมาเลยจ้า จำนวนชิ้นสามารถนับตามได้เลยนะแม่ๆนะตัวนี้เป็นของแชปค่ะ เป็นของแชปค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของแชปไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L สวยๆกันเลยจ้ะ วินเทจมากตัวนี้สวยเลยสะอาดมากแล้วเป็นแบรนด์ของแชปค่ะไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ทรงออกด้านข้างอ่ะเหมือนทรงลุงอ่ะแต่เอวเป็นเอวสูงสวยมากใส่กับเสื้อเขียวเรายังสวยเลยนะ ได้หมดเลยอ่ะแม่ดูค่ะสวยมากตัวนี้ไม่ได้เปื้อนนะจ๊ะตัวนี้เป็นเนื้อยีนแบบเดนิมแบบบางๆตัวนี้เป็นเดนิมโอ้แล้วเป็นเหมือนเอวสูงใส่กับทรง crop ก็ได้ เสื้อ crop ก็ได้เสื้อยืดเสื้อทำงานก็ได้หรือจะใส่เป็นเสื้อเขียวแบบนี้ก็ได้จะขอเป็นเอวสูงแบบนี้นะใส่แล้วโชว์เป็นกระโปรงด้านนอกสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะนับตามได้เลยไปต่อที่ลูกฟูกสีดำ คมชัดลึกค่ะแม่ความสวยไม่ได้ยอมแพ้บอกเลยไซส์ทรงสไตล์ได้หมดเลยถุงนี้ในราคา 1,000 บาท 1,000 บาทจริงๆค่ะแม่กระโปรงเนื้อยีนสวยๆทรงได้สไตล์โดนใหม่มาก 1,000 บาท สวยมากอ่ะ 1,000 จริงๆราคา 1,000 บาท 25 ตัวตกต้นทุนต่อตัว 40 บาทค่ะแม่ๆ40 บาทเท่านั้นไปต่อค่ะ แฟชั่นแต่งขาด สวยๆไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะไม่สั้นไปไม่ยาวไปค่ะคุณลูกค้าขาใหม่มากใหม่แทบทุกตัวเลยอ่ะแม่ๆใหม่แทบทุกตัวเลยอ่ะเป็นแฟชั่นแหวกค่ะคุณลูกค้าขาด้านข้างแบบนี้ก็มานะด้านบนของเขาเอวเป็นเอวแฟชั่นแล้วมีซิปค่ะคุณลูกค้าขานิดนึงนะเป็นแบบว่าซิปนิดหน่อยนะคะ สวยเลยอ่ะ จริงด้วย อะไรนะคะ
เขาสายตาเขาต้องเรา
อะไรนะคะ กินด้วย กินด้วย แจ๊บค่ะตัวนี้เป็นของแจ๊บค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของแจ๊บโอ้โหกล้วยตัวนี้กล้วยใส่ได้เลย แจ๊บแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นแหวกเป็นแฟชั่นนะเป็นเบี่ยงๆค่ะกล้วย เป็นไม่ใช่ยีนหนานะคุณลูกค้า เป็นยีนแบบ เดนิมผสมยีนหนาคุณลูกค้าสวยๆกันเลยไปต่อที่แต่งขาดนิดนึงค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ของโอนาวีค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ของโอนาวีเป็นแฟชั่นแต่งขาดย้วยๆคุณลูกค้าเริ่มต้นธุรกิจใหม่กับงบน้อยมาทางนี้ค่ะ 1,000 บาทจริงๆไปต่อสวยๆกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะใหม่แทบทุกตัวเลยแม่ปกติเราจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุด 5-15% แต่อันนี้ไม่ใหม่มีแค่2ถุง มีแค่2ถุงดูค่ะใหม่มากมีแค่2ถุงเท่านั้น มีแค่2ถุงเท่านั้นโอ้ ผ้าลูกฟูกค่ะ สวยมาก เอวเป็นเอวสูง ทรงตัวด้านล่างเป็นบานๆค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆเบาบางมากตัวนี้ ใหม่สะอาดเกรด A ราคาก็คุ้ม ไปต่อที่ไซส์ S บ้างกับแบรนด์ของโอนาวีตัวนี้เป็นยีนหนานะแม่นะ เป็นแบรนด์ของโอนาวี ด้านหน้า ด้านล่าง สวยๆไปเลย ต่อไปเป็นแบรนด์ของ GU คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นงานรวม เรื่องแบรนด์เรารวมนะแม่ๆนะ ตัวนี้เป็นของ GU สียีนฟอกนะจ๊ะ GU สวยๆจ้า สียีนเข้มค่ะ ยาวๆ แบบนี้ก็มาค่ะ สวยทุกตัวเลยอ่ะคุณลูกค้า ใหม่ทุกตัวเลยแม่ๆอู้ดูค่ะ สียีนฟอกค่ะ หรือจะเป็นลูกฟูกแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นแบรนด์ของ GU ค่ะแม่ๆ เป็นแบรนด์ของ GU ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ GU เป็นลูกฟูกทรงตรงนะคะอ่ะอันนี้แอลก็รีวิวให้ดูทุกตัวกันไปเลยนะคะ เรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ราคา 1,000 บาท 25 ตัว ตกต้นทุนต่อตัว 40 บาท งบน้อยมาทางนี้ เริ่มต้นธุรกิจใหม่มาทางนี้หาอาชีพเสริมมาทางนี้ค่ะแม่ๆ กับงบน้อยๆ 1,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับรายนี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ